นนทนนท์เตรียมรับลุคใหม่หลังทำเลสิก Relex Smile รับไม่ชินถอดแว่นแจงค่อยเป็นค่อยไป เรียกได้ว่าเป็นนักร้องเสียงดีอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงค่ะ ที่มีความเป็นตัวเองชัดเจนค่ะสำหรับหนุ่มนนทนนท์ค่ะ หลายคนจะชินตากับลุคใส่แว่นของเจ้าตัว ล่าสุดหนุ่มนนท์ได้ไปสัมผัสกับนวัตกรรมสุดล้ำของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ในการทำเลสิก Relex Smile ค่ะ โดยหนุ่มนนท์ได้ออกมาร่วมพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์ก่อนและหลังทำเลสิก Relex Smile ค่ะ ในงานบำรุงราษฎร์ Health Fair ค่ะแหมแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยังไม่ชินกับการถอดแว่นเปลี่ยนลุคค่ะ ก็เอาเป็นว่างานนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันจ้า ถามถึงเรื่องแผนซิงเกิลใหม่เจ้าตัวบอกว่าเร็วๆนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ ด้านผลงานละครก็คิวแน่นค่ะหลายเรื่องในปีนี้ ถามถึงเรื่องที่เจ้าตัวมีชื่อต้องเข้ารับการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารนั้น เจ้าตัวบอกว่าปกติก็ไปรายงานตัวทุกปีค่ะ ในเรื่องของการขอผ่อนผัน ถ้ายังติดงานก็คงต้องขอผ่อนผันไปตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการรักษาเป็นการผ่าตัดที่เรียกได้ว่าไม่น่ากลัวเลยครับ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเราเองก็เป็นคนที่กลัวมาก เราเป็นคนที่และที่สำคัญเลยเราเป็นคนสายตาสั้นมานานมาก เรารู้ว่าปัญหามันคืออะไรอ่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราพยายาม used to คือพยายามชินกับมัน พยายามจะแบบ ก็ใส่แว่นแล้วก็น่าจะสะดวกสบายแล้ว เวลานอนก็แค่ถอด ลงน้ำก็แค่ถอดอะไรอย่างเงี้ย เสร็จก็ใส่กลับใหม่ แต่ว่าพอเราได้มาทำ Relex Smile กับทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วอะครับ ก็เรียกได้ว่า สิ่งที่เราเข้าใจมันผิดอะสิ่งที่เราเข้าใจมันผิดมัน ชีวิตมันง่ายขึ้นได้อีกเพียงแต่ตัวเราพยายามแบบเลี้ยวหนีมันตลอดอะเลี้ยวหนีมันตลอด ซึ่งพอเราได้รับโอกาสมากับทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ มาลองทำดูก็ยิ่งรู้สึกตัดสินใจถูกเพราะว่าหลังจากทำปั๊บ ชีวิตเราดีขึ้น ดีทั้งในชีวิตส่วนตัวเราที่เรียกได้ว่าเราตื่นมาทุกเช้าเราเห็นนาฬิกาปลุก ตรงแบบ ปลายเตียงของเราอะเห็นทีวีโดยที่เราไม่ต้องแบบเพ่งเข้าไปตอนที่ไม่มีแว่นหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องแบบลืมแว่นหยิบแว่นอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลตรงนั้นแล้วมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แล้วแน่นอนว่าในเรื่องของการทำงานก็ยิ่งง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นยิ่งงานของเรามันทำทั้งในส่วนของเราค่อนข้างจะ multi มากๆทั้งในส่วนของงานเพลงศิลปินใช่ไหมครับที่เราทำแล้วก็ทั้งเรื่องนักแสดงแล้วก็แฟชั่นโชว์ที่เราทำก็เรียกได้ว่าง่ายขึ้น เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบ ถ้าถอดแว่นแล้วมันจะมีผลอะไรทำให้เราแบบทำงานยากขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็ยิ่งง่ายขึ้น ซึ่งผมแน่นอนว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนในปัจจุบันทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องของสายตากันเยอะมาก คือทุกคนมีทั้งในส่วนเล่นมือถือกันเยอะโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเล่นกันเยอะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาเรียกได้ว่าปรับตัวมาลองทำกันดู เพราะว่ามันจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราจริงๆอ่ะแล้วเผลอๆมันอาจจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตทุกๆวันของเราง่ายขึ้นต่อไป
เป็นยังไงจะยังคงต้องใส่อยู่
ก็จริง ๆก็ในเรื่องของ character มันคงจะแบบถอดปุ๊บปั๊บไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็มีส่วนของ part งานที่เราต้องทำด้วยแน่นอนว่าแว่นเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องที่แบบว่า ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราใส่เป็นแฟชั่นได้ แต่ว่าเนี่ยอย่างวันนี้ที่ผมใส่เป็นแว่นกันแดดเลนส์ธรรมดาไม่ใช่เลนส์แบบสายตาแล้วแล้วก็ทุกครั้งที่เราไปซื้อแว่นหรืออะไรอ่ะเราไม่ต้องกังวลแล้วว่ามันจะต้องแบบเป็นเลนส์สายตาต้องไปทำส่งเลนส์ไปต่างประเทศทำแล้วก็กลับมารอเป็นเดือนเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วแล้วมันทำให้เราบางทีในบางงานเราถอดแว่นได้อย่างแฟชั่นโชว์เราก็ถอดอะไรเงี้ยครับหรือว่างานภาพนิ่งถ่ายปกนู่นนั่นเราก็ถอดมีได้ซึ่งถ้าเราว่าแต่ในส่วนศิลปินอ่ะเราก็ยังรู้สึกประทับใจกับแว่นนะเพียงแต่ว่า
อ๋อ คนจะจำภาพเรา
ถ้าเล่นแล้วแว่นหลุดหรืออะไรเงี้ยเราไม่กังวลมากขึ้นเหมือนเมื่อก่อน
เหมือนแฟน
ฝากนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัดสินใจกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเรื่องในส่วนของแบบว่าอยากให้สายตากลับมาดีขึ้นมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงหรือปัญหาอื่นๆนะครับอยากให้เข้ามาตรวจตากันที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับแล้วก็แน่นอนว่าใครที่ตัดสินใจอยากทำลังเลอยู่ว่ายังไงดีนนท์อยากให้เรียกได้ว่าตัดสินใจเลยถ้าคุณมีความพร้อมอย่างน้อยครับมาถึงไม่ต้องอะไรก่อนเลยมาตรวจเช็คก่อนว่าเราพร้อมแค่ไหน กระจกตาของเราหนาพอไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แน่นอนว่าคุณหมอก็จะไม่บังคับเลยว่าแบบคุณจะต้องทำนะคุณหมอจะดูความพร้อมของตัวเราเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากแค่มีความพร้อม
อ่ะ
มาส่วนหนึ่งใจพร้อมมาเลยครับมาหาแล้วหลังจากนั้นจะได้เจอกับโลกใบใหม่ในโลกใบเดิม
ที่สดใสกว่าเดิม
ที่สดใสกว่าเดิมนี้ก็จะมีทั้งผลงานที่ หลายๆแบบเลยครับแน่นอนว่าในปีนี้จะทำเพลงค่อนข้างหนักเพราะว่าปีที่แล้วเราจะปล่อยแค่1เพลงเองใน2ปีที่แล้วนะครับปล่อย1เพลงแล้วเราก็ทัวร์คอนเสิร์ตยาวเลยตลอดทั้งปีแต่ปีนี้อยากจะทำงานเพลงมากขึ้นเพราะว่าหลังจากปีที่แล้วที่เราทำคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้วค่อนข้างประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากมีผลงานเพลงที่แฟนๆได้ฟังกันเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับปีนี้จะได้ฟังกันทั้งหมดเรียกได้ว่าซิงเกิลของนนท์เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อย3เพลงด้วยกันทาง JOOX แอปพลิเคชันนะครับเรียกได้ว่าที่นั่นเลย แล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษครับ
ค่ะ
อันนี้ทำกับพี่ไทยลิปตาด้วย
ไม่ทันตา
นะครับแล้วก็รวมไปถึงศิลปินอีกหลายท่านด้วยก็อยากฝากติดตามกันรวมไปถึงเพลงละครนะครับตอนนี้เพลงละคร2เรื่องด้วยรักในลับนะครับชื่อเพลงนะครับประกอบปมรักสลับหัวใจแล้วก็มีรักจังเอยนะครับของพี่นกด้วยนะครับชื่อเพลงว่าซ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในเพลงของตัวเองเดี๋ยวก็จะมีทำมาอีกนะครับปีนี้แน่นอนแล้วก็ ฝากไว้ด้วยแล้วก็ปีนี้ก็ในส่วนงานแสดงก็จะมีซิทคอมครับทางช่อง Workpoint นะครับ บางกอกลืมบอกแม่ก็ได้ข่าวว่าเรตติ้งดีเลยก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามสนับสนุนกันยังไงก็อยากให้สนับสนุนกันไปเรื่อยๆเพราะเป็นผลงานที่แบบเราสนุกกับมันด้วยก็ปีนี้ก็ไปเหมือนเดิมครับเดี๋ยววันที่เนี่ยแหละช่วงเดือนต้นเมษายนนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรสบายมาก
อันนี้เรากังวลอะไรบ้างไหมคะหรือว่าไม่กังวล
ไปทุกปี มันมีอะไรต้องกังวลแล้วฮะ
ไม่กังวลใช่ไหม
มันมีอะไรต้องกังวลไม่มีอะไรกังวลนะเราก็ไปรายงานตัวปกติว่าเรายังอยู่นะอะไรเงี้ยครับของนนท์ปีนี้ก็ผ่อนผันนะครับผ่อนผันแล้วก็เดี๋ยวพอไหนๆก็กลับไปแล้วก็กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยกลับไปหาญาติที่ภูเก็ตด้วยอะไรเงี้ยครับหาเรื่องกลับบ้านเลยผมสบายมากอันนี้ไม่ทราบครับแต่หลักๆด้วยเรื่องของงานแหละครับหลักๆที่ตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าเราก็ยังทำงานเป็นหลักอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ตัวนนท์ไม่ได้ติดอะไรเลยตัวนนท์รู้สึกว่า happy มากจะยังไงก็แล้วแต่
ก็คือชิลๆเนาะไม่ซีเรียสอะไรเนาะ
ชิลมากชิลมากครับก็หลักๆคุณพ่อคุณแม่แหละครับเขาก็จะแบบคุยกันว่ายังไงนู่นนี่นั่นแต่ว่าในส่วนของตัวเราเราก็มีหน้าที่คือถ้าทำงานก็ทำงานและถ้าจะให้เราเป็นอะไรเราก็เป็นได้เต็มที่